ว่าให้เลิกใช้น้ำหอมหลอดแก้วราคา20 บาทพวกนี้จะได้เลิกทำตัวเท่าราคาน้ำหอมพวกนี้สักที
ผู้จัดการล่ะคะ
ฉันจะใช้น้ำหอมอะไรแล้วมันหนักหัวพวกเธอยังไงเหรอฮะ
น้ำหอมราคา20 บาทเนี่ยก็กลบกลิ่นคนแก่ได้เหมือนกันนะคะผู้จัดการ
โอ้ยนักเก็ตตานักเก็ตตานักเก็ต
หอมอ่ะหืม
นี่หอมหอมหอมแกเอาอีกเอาอีกเอาอีกแก หอมมากแม่
หอมฉีดอีกแกฉีดอีกหืม
โอ้ย พอแล้วฉีดจนน้ำหอมฉันจะหมดแล้วเนี่ย
ก็น้ำหอมแกมันหอมนี่นานี่แกซื้อร้านไหนหรอบอกฉันหน่อยดิฉันจะไปซื้อบ้าง
ใช่หอมขนาดเนี้ยแพงหรือเปล่าอ่ะฉันน่ะอยากได้มาใช้ไปตกผู้บ้างอ่ะ
แหมแหมแหม ทุกวันนี้แกก็เปลี่ยนผู้ไม่ซ้ำหน้าแล้วป่ะโหทำมาเป็นผู้ดี ก็ได้ก็ได้ ฉันบอกก็ได้ อันนี้มานี่ ฉันซื้อที่ตลาดนัดตรงข้ามออฟฟิศเรานี่เอง20 บาทเองนะ
ฮะ
ฮะ
20 บาท
20 บาท
หุยถูกมากเลยแก
ถูกมากเลยนะเนี่ย
เลิกใช้สักทีเถอะน้ำหอม20 บาทพวกเนี้ย
ผู้จัดการคะ
นี่ผู้จัดการทำอะไรคะ
ฉันบอกพวกเธอแล้วใช่ไหมว่าให้เลิกใช้น้ำหอมหลอดแก้วราคา20 บาทพวกนี้พวกเธอจะได้เลิกทำตัวเท่าราคาน้ำหอมพวกนี้สักที
ผู้จัดการทำแรงไปนะคะ ฉันจะใช้อะไรมันก็สิทธิ์ของฉันหรือเปล่าไม่เกี่ยวอะไรกับผู้จัดการเลยค่ะ
มันก็คงไม่แรงเท่า กลิ่นน้ำหอมที่เธอใช้หรอก
แต่ฉันว่า
หยุดเลยนะฉันไม่ได้พูดกับเธอฉันพูดกับเยลลี่
ฉันใช้น้ำหอมราคา20 บาท มันก็ประหยัดดีนะคะกลิ่นมันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นค่ะฉันก็ซื้อตามงบที่ฉันมีมันก็ปกตินะคะ ใช่ปะ
จริงแกจริงจริงจริงที่สุด
จริงจริงใช่
ไม่ได้
ทำไมจะไม่ได้คะผู้จัดการ
ฉันบอกว่าไม่ได้ก็คือไม่ได้ยังไงล่ะเธอพูดไม่รู้เรื่องไง
คือ หนูขอพูดได้ไหมครับพี่จี้คือเดี๋ยวว่าน้ำหอมราคา20 บาทเนี่ย มันก็หอมดีนะครับผู้จัดการ
หอมอะไร เหม็นจะตายแค่ได้กลิ่นไมเกรนฉันก็จะขึ้นแหละจะอ้วก เดี๋ยวเธอเอาน้ำหอมพวกนี้ไปทิ้งด้วยนะไป
เดี๋ยวนะคะ ฉันไม่ได้เป็นคนทำแตกทำไมฉันต้องเก็บไปทิ้งด้วยคะ
นี่เป็นประโยคคำสั่งไม่ใช่ประโยคขอร้อง ฉันสั่งให้เธอทำเธอก็ต้องทำ เพราะว่าฉันเป็นผู้จัดการที่นี่
โชคดีนะเนี่ยที่ฉันใช้น้ำหอม3 ขวด50 บาทอะ
เฮ้ย นี่เธอว่ายังไงนะใช้3 ขวด50อย่างนั้นเหรอเธอต้องให้ฉันบอกกี่ครั้งกี่หนฮะ ฉันจะบอกพวกเธอเป็นครั้งสุดท้ายนะว่าให้เลิกใช้น้ำหอมขวดละ20 บาทพวกนั้น พวกเธอจะได้เลิกทำตัวราคาถูกแบบน้ำหอมพวกนั้นสักที
อ๋อนี่ผู้จัดการกำลังวัดค่าความเป็นคนกับน้ำหอมที่พวกเราใช้อยู่เหรอคะ
ก็แล้วแต่พวกเธอจะคิด
ฉันชักจะทนไม่ไหวแล้วนะคะเนี่ยแล้วผู้จัดการล่ะคะใช้น้ำหอมอะไรอยู่
ฉันจะใช้น้ำหอมอะไรแล้วมันหนักหัวพวกเธอยังไงเหรอฮะ
แล้วพวกฉันเนี่ยใช้น้ำหอมอะไร มันหนักส่วนไหนของผู้จัดการล่ะคะ
นี่เธอกล้าเยาะย้อนฉันเหรออยากถูกย้ายงานหรือไง
ผู้จัดการเนี่ยเป็นคนยังไงคะเนี่ยพอพวกฉันใช้ของแพงก็หาว่าติดหรูทำตัวฟุ่มเฟือย ไม่รู้จักคิดแต่พอไม่ใช้ก็หาว่าเนื้อตัวเหม็นสาบไม่ดูแลตัวเองอะแต่พอพวกฉันมาใช้ของราคาถูกก็หาว่าพวกฉันทำตัวเท่าราคาน้ำหอมสรุปพวกฉันเนี่ยทำอะไรไม่เคยถูกใจผู้จัดการอยู่แล้วนี่คะ
ปากดีดังนะ
ปากดีอยู่แล้วค่ะไม่ต้องชมน้ำหอมราคา20 บาทเนี่ยก็กลบกลิ่นคนแก่ได้เหมือนกันนะคะผู้จัดการ
นี่ พวกเธอหัวเราะอะไรกันฮะ
ทำไมคะ ทำไมจะหัวเราะไม่ได้ ก็เนยพูดความจริงอะค่ะ พูดถูกใจมากเลย
แต่ฉันว่านะที่ผู้จัดการพูดแบบนี้ผู้จัดการอาจจะอวดว่าตัวเองอะใช้ของดีไฮโซใช้ของแบรนด์เนมแบบนี้ก็ได้
หนูว่าผู้จัดการ ทำตัวเหมือน3 โลสลึงมากกว่านะคะ
หรือว่าผู้จัดการอะจะบอกว่าตัวเองอะใช้น้ำหอมขวดละหมื่นหรือเปล่าคะ
นี่ พวกเธอรวมหัวกันว่าฉันเหรอฮะ
ใจเย็นนะคะผู้จัดการ ใจเย็นหน่อยนะคะ <laughs> คนที่ด่าคือผู้จัดการเองหรือเปล่า นี่พวกเรายังไม่ทำอะไรเลยนะคะ
ฉันว่านะคะผู้จัดการอ่ะอาจจะเครียดเรื่องงานค่ะก็เลยเอามาปะปนกันแต่ฉันว่านะคะผู้จัดการอ่ะไปตั้งใจทำงานดีกว่าค่ะจะได้ไม่ต้องมีเวลามาเรื่องลูกน้อง
น้อยฉันจะไล่พวกแกออกให้หมดเลย
กลัวไหม
จ่ายค่าเฉยเลยนะคะ
3 เดือน
จะไล่ใครออกเหรอครับคุณส้ม
คุณเฮด
ผมถาม ว่าจะไล่ใครออกครับ
คือว่า
คุณเนทคะคืออย่างนี้ค่ะคุณส้มค่ะจะไล่พวกฉันออกค่ะเพราะว่าพวกฉันเนี่ยใช้น้ำหอมขวดละ20ค่ะนี่ตรงนี้เลยค่ะลงแน่
เรื่องแบบเนี้ยมันไม่ควรเกิดขึ้นในที่ทำงานนะครับ ผมว่าถ้าเกิดในออฟฟิศเขาฉีดกันฉุนจริงๆ คุณไม่โอเค เวียนหัวจริงๆ ผมว่าเราก็สามารถตักเตือนกันได้นะครับ ไม่ใช่มาพูดจาไม่ดีใส่กันแบบนี้ คุณเป็นถึงหัวหน้างาน คุณควรมีวุฒิภาวะมากกว่านี้นะครับ มีอะไรก็พูดกันตรงๆ ถ้าพูดคุยกันดีๆ ผมว่าทุกคนเขาก็เข้าใจคุณนะครับ คุณส้ม
ค่ะคุณเฮด
ฉันขอพูดอะไรหน่อยนะคะ คุณผู้จัดการคะ ก่อนที่คุณผู้จัดการจะไปว่าใครอ่ะ ก็ควรคิด คิดค่ะ คิดให้เยอะๆนะคะ เพราะไม่อย่างนั้น คนที่เสียหายก็คือตัวผู้จัดการเองนั่นแหละค่ะ
ถูกต้องครับคุณเยลลี่
แก คุณเฮดอะใช้น้ำหอมร้านเด็กกับฉันเลยอะ
คุณผู้จัดการคะ รบกวนฝากเก็บด้วยนะคะ ปะ ราคาสิ่งของ ไม่ได้วัดค่าความเป็นคน เยลลี่ซีรีส์